ใครเป็นสาวกหรือแฟนโคนันตัวยงไม่ควรพลาดสารคดีเรื่องนี้เลยครับ เพราะว่าสารคดีเรื่องนี้เนี่ยจะเจาะลึกเบื้องหลังของการวาดการ์ตูนเรื่องนี้ และเป็นครั้งแรกของโลกครับที่อาจารย์โกโชอาโอยามะผู้แต่งโคนันยอมให้มีคนเอากล้องเข้าไปถ่ายในห้องทำงานของแก ตอนแรกแกก็ไม่ยอมหรอกแต่ทีมนี้ตื้อเกินแกก็เลยอะยอมก็ได้ ช่วงหนึ่งแกเล่าว่าโคนันมีเนื้อเรื่อง part หนึ่งที่แกอยากเขียนอยากเล่ามาก ตอนนี้ยังไงก็ต้องมีและจะตายไม่ได้ถ้ายังไม่ได้เขียนมันขึ้นมา ใครอยากรู้ว่าเป็นตอนไหนลองไปดูสารคดีเรื่องนี้กัน และตัวสารคดีเนี่ยมีพากย์ไทยด้วยนะ ชื่อสารคดีคือ Behind the Scene Detective Conan ไขปริศนาหลังจอเบื้องหลังยอดนักสืบจิ๋วโคนันครับ เป็นสารคดีที่เล่าเบื้องหลังการทำงานปีที่ สามสิบ ของโคนันกับวัย หกสิบ ของอาจารย์โกโช จะได้เห็นขั้นตอนการทำงานของอาจารย์ว่ากว่าจะได้โคนันสักเล่มหนึ่งต้องมีขั้นตอนยังไงบ้าง ผมไปดูมาแล้วแกเป็นคนที่น่าทึ่งมากเลยนะ ทุ่มเทเวลาในชีวิต สิบแปด ชั่วโมงต่อวันเพื่อการเขียนเรื่องนี้เลยอะทุกครั้งที่จะเริ่มเขียนตอนใหม่สักตอนหนึ่งแกจะเริ่มสำรวจสิ่งต่างๆ อาจจะเป็นการดูวิดีโอตามออนไลน์วิทยาศาสตร์บ้างมายากลบ้างเพื่อเอาเคล็ดลับมาใช้กับคดีในเรื่องครับ บางครั้งก็ออกไปเที่ยวทุกสถานที่ที่ไปล้วนเป็นส่วนหนึ่งในฉากเรื่องโคนันได้หมด มีอยู่คดีหนึ่งในโคนันที่จะต้องมีห้องลับที่ไม่มีลูกบิดประตู แล้วจะเปิดประตูได้ไงแกก็เลยหาวิธีเพื่อเปิดประตูนั้น สุดท้ายไปจบด้วยการเปิดด้วยแม่เหล็กครับ แต่แค่นั้นก็ยังไม่พอแล้วจะซ่อนแม่เหล็กสำหรับการเปิดประตูไว้ที่ไหนล่ะ พอคิดได้ก็ต้องสั่งทำขึ้นมาและต้องใช้งานจริงได้ด้วย ถ้าใช้งานได้จริงตามที่คิดไว้แกถึงจะเอาไปใส่ไว้ในเรื่องพูดง่ายๆคือทุกเหตุการณ์ในเรื่องต้องดูสมจริงและสนุกกับการคิดตามได้ครับแล้วพอเข้าสู่ขั้นตอนการเขียนเนื้อเรื่องการเขียน storyboard แกจะขอแยกตัวไปอยู่คนเดียวเลยขอให้หยุดตามถ่าย หายไปในห้องเดือนครึ่งกลับออกมาพร้อมต้นฉบับที่เสร็จเรียบร้อยทุ่มเทมาก เปิดประตูมาอีกทีหนวดเขาขึ้นแล้วอะแต่ในสารคดีนี้ยังดีที่แกยอมให้ติดกล้องไว้ในห้องได้ ก็เลยมีขั้นตอนที่แกแอบทำงานมาให้ดูกัน นี่ผมก็หยิบมาแค่บางช่วงของสารคดีมาเล่าให้ฟังครับ ยังมีเรื่องที่น่าสนใจอีกเยอะเลยลองตามไปดูกัน สามารถรับชมภาพยนตร์สารคดี Behind the Scene Detective Conan ไขปริศนาหลังจอเบื้องหลังยอดนักสืบจิ๋วโคนันได้ทางแอปวิภาครับ ถือว่า Exclusive มากๆที่วิภานำสารคดีเรื่องนี้มาให้ดูกันและแอปนี้ดูฟรีด้วย ใครได้ดูแล้วคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกับเพื่อนกับผมได้นะ